อาชื่ออะไรฮะ
ชื่ออูครับ
พี่อูวันนี้วันนี้งานอะไรพี่
ครับ นี้วันนี้งานโคตรทหารแฟร์ครับผม
อ่า
อ่าครับ
พี่อูคุ้นๆเหมือนเจอที่ ที ดี เอ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นชาวทีเดเหมือนกันครับ
ชาวที่
ใช่ครับไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ครับ
อย่ายอมแพ้ฮะอย่ายอมแพ้ผมขอถ่ายรูปหน่อยฮะ
ได้เลยครับมาเลยครับ
โอเคขอหน้าเซตตรงนี้หน่อยขอนั่งนั่งเท่ๆอ่า
ได้ครับนักเรียนครับนี่โอ้ติดธงครับโอเคครับ
โอเค เอ๊ะค้างไหมฮะมองกล้องนี้พี่ขอกล้องนี้ฮะ เอ๊ขอขอเท่กว่านี้พี่ขอแบบว่า อ่าโอเค แป๊บนึงฮะ โอเคขออีกที่สามสอง สามสอง โอเคขอท่ายืนนะพี่เอายืนยืนนี้ยืน อ่า ขอขอขอยืนแบบว่าเอาเอามือขึ้นมาอย่างเงี้ยไหม เออแบบว่า เอามือขึ้นมาแบบแค่ตรงหน้าตรงตรงแค่ประมาณแก้มเนี่ย เหมือนกอดกอดอกอย่างเงี้ยกอดอกแต่เอามือขึ้นมาเอาเอามือขึ้นมาข้างหนึ่ง โอเคโอเค โอเคขอหน้านิ่งๆขรึมๆหน่อยพี่หน้าขรึมๆคือมึงเครียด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  อ่า โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
พี่มี ฝากเพจฝากอินสตาแกรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
นะฮะ
ก็ผมมาจากกลุ่ม บางกุโขคุโดบูไตนะครับผมก็เดี๋ยว ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกันได้ครับ เป็นกลุ่มจำลองประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในไทยเกี่ยวกับการจำลองประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในไทยนะเกี่ยวกับการจำลองทหารญี่ปุ่นในไทยก็มีคอนเทนต์ซึ่งไม่ค่อยอัพมานะครับแต่ก็กดติดตามไว้ก่อนครับผมจะได้มีกำลังใจทำครับ
เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับ โอเค โอเคขอบคุณนะครับ